นี่คือ Samsung Galaxy Note 10 Plus ตัวท็อปนะ ต่อ Wi-Fi 5G ซึ่ง Wi-Fi 5G ปล่อยความเร็วมา 162 Mbps ณ จุดนี้ ทีนี้ก็จะ Speed Test นะ ซึ่งออกมาประมาณนี้ ถือว่าเป็นปกติ อันนี้คือ Note 10 Plus ทีนี้จะลองมาเทียบกับ Note 20 Ultra 5G ตัวท็อป ซึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับการต่อ Wi-Fi เข้ากับเน็ตบ้าน 8 วันแล้วที่ยังแก้ปัญหาไม่ได้นะตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นที่เน็ตบ้าน ก็ได้เปลี่ยนโปรโมชั่นนะเปลี่ยนเราเตอร์เปลี่ยนแพ็กเกจจนถึงขั้นย้ายค่ายจาก AIS มาเป็น 3BB นะภายใน 8 วันเนี่ยมีทั้งช่างทั้งวิศวะมาทดสอบ มากมาย ปรากฏว่าเครื่องปกติไม่ว่าจะยี่ห้อไหน Oppo หรือว่า Apple หรืออะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่ง Samsung ด้วยกันเองที่ไม่ใช่ Note 20 Ultra 5G ตัวที่ใช้อยู่เนี่ยวัดค่าออกมาได้เป็นปกติหมดนะจะมีบางครั้งที่ค่าเนี่ยต่ำกว่าปกติ แต่ก็ไม่ได้บ่อยนะแต่ทีนี้ไอ้ตัว 20 Ultra เนี่ยมันค่ามันต่ำกว่าปกติ แล้วก็มีการหลุดสัญญาณหลุดด้วย ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูหน้าจอเทียบกัน เดี๋ยวจะแคปหน้าจอให้ดูนะว่าเป็นยังไงอันนี้ให้เห็นก่อนว่า Note 10 Plus นะความเร็วได้ประมาณนี้ โอเค นี่ก็จะเป็น Note 20 Ultra 5G ซึ่งต่อกับ Wi-Fi แบบ 5 GHz Network Speed เนี่ยปล่อยมา 270 ปล่อยมามากกว่าไอ้เมื่อกี้อีกนะแต่พอมาทำ Speed Test ลองดูSpeed Test ของ Note 20 Ultra 5G ตัวท็อปนะออกมาเท่านี้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตลอด 8 วันที่ผ่านมา ซึ่งต้องเสียเวลาอย่างมากในการหาสาเหตุ แล้วก็หาสาเหตุไม่เจอว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่นะตอนแรกใช้ AIS ความเร็ว 500/500 นะเปลี่ยนเราเตอร์ไปทั้งหมด 4 รอบนะก็ยังมีปัญหาอย่างนี้ก็คือ speed เน็ตเนี่ยต่ำมากจนบางครั้งเนี่ยวัดค่าแทบไม่ได้เลยนะก็เลยยกเลิก AIS พอคิดว่า AIS คงจะมีปัญหานะแล้วทีนี้ก็เปลี่ยนมาใช้ 3BB 3BB ตอนแรกใช้แพ็กเกจ 1,000/100 นะปรากฏว่า สปีดที่ออกมาก็ประมาณนี้ เท่าที่เห็นหลักหน่วยบ้างหรือว่าหลัก10ต้นๆบ้างนะนานๆที่จะไปถึงหลักร้อยแล้วก็จะแป๊บเดียวเท่านั้น ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแพ็กเกจ 400/400 เมกะบิต นะ ก็สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะรวมแล้วเปลี่ยนเราเตอร์ทั้งหมดเนี่ย8ตัว นะ ในเวลา8วัน และไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นที่ ตัว Wi-Fi นะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเครื่องอื่นๆเนี่ยที่เอามาทดสอบเนี่ยโดยเฉพาะเครื่อง Samsung ไอ้ Note 10 Plus เนี่ย บางครั้งก็มีอาการอย่างนี้ เช่นกัน นะแต่มีไม่บ่อยมีไม่นานนะ แต่ทีเนี้ย ค่อนข้างชัวร์แล้วแหละว่าน่าจะเป็นที่ Note 10 เอ้ย Note 20 Ultra 5G นะเพราะว่าได้ test มานานพอสมควรแล้ว แล้วก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเอามาเทียบกันจะๆอย่างนี้แล้วก็ ผลออกมาเป็นอย่างนี้ นะ หวังว่า ศูนย์ Samsung จะมีคำตอบแล้วก็จะแก้ปัญหาได้ นะโดยที่ จะไม่เกิดปัญหาอื่นตามอีก นี่จะเห็นว่าสถิติย้อนหลังไปเนี่ยมีการ test วันหนึ่งนี่ไม่ต้องทำอะไรนะ test speed อย่างเดียวนะ บ่อยมากนะแทบจะทุก5นาทีทุก10นาทีเลยจะเห็นว่า speed เนี่ยอยู่ในหลัก10หลักหน่วยเนี่ยนานๆโผล่มาทีอย่างอันเนี้ย180กว่า เนี่ย180กว่าเนี่ยคือ speed ที่ควรจะเป็นหรือ200กว่าเนี่ยอันนี้คือควรจะเป็น นะแต่ส่วนใหญ่เห็นไหมหลักหน่วยกับ20 8 9 25 8 9 25อันนี้เนี่ยเป็นความผิดปกติมากๆนะ